ก็กราบสวัสดีน้องๆที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่กับช่องพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับทุกคนวันนี้นะครับพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าพี่จะมานะครับก็คือแบบว่าสอนเข้าเซิร์ฟ test bladeball นะครับที่แบบว่าหลายๆคนถามถึงนะครับเนาะว่าอยากได้ในส่วนของเงินเยอะๆเหมือนพี่นะครับเนาะเราก็อยากซื้อของแบบไม่ต้องเสียตังค์เหมือนพี่นะครับอยากทำเหมือนพี่ทุกอย่างเลยนะครับพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าถ้าอยากทำนะครับเดี๋ยวพี่จะสอนแล้วกันนะครับเนาะว่าต้องเข้าประมาณไหนอะไรยังไงนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากเข้าเล่นเหมือนพี่นะครับเดี๋ยววันนี้นะครับเดี๋ยวพี่จะมาสอนแบบละเอียดเลยละกันนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับเพราะว่าถ้าพี่สอนนะครับเนาะต้องสอนแบบละเอียดแล้วก็ต้องเข้าเล่นกันเป็นหมดทุกคนแน่นอนนะครับเพราะว่าเซิร์ฟ test นะครับพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าตอนนี้หลายๆคนเข้านะครับหลายๆคนรู้นะครับเข้าไปก็คือเด้งไปเซิร์ฟจริงทั้งหมดเลยนะครับแต่ก็ สุ่มไก่ตันหนึ่งบาท vs สุ่มไก่ตันโมจิตื่นห้าบาท vs สุ่มไก่ตันเผาวีสี่สิบบาทแบบไหนจะคุ้มกว่ากัน สุ่มแบบที่หนึ่งเลย เกลือนะครับทุกคนโอ้โหมาสุ่มแบบห้าบาทสุ่มเลยนะครับเนาะได้เกลืออีกแล้วนะครับมาสุ่มแบบสิบบาทดีกว่านะครับได้แล้วนะครับก็คือเข้าเกมมีเผ่า วี สี่ จริงๆด้วยนะครับอันนี้คุ้มสุดละครั้งละสิบบาทเองร้านดีซี่นะครับเนาะร้านคนดังจดทะเบียนการค้าเป็นที่เรียบร้อยมีไก่ตันทุกแบบทุกราคารับฟาร์มทุกอย่างในเกมทำเผ่า วี สี่ ทำดาบหมัดต่างๆและมีกด game pass สุดคุ้มเติม Robux มีรับประกันใครสนใจกดเข้าลิงก์ใต้คลิปพี่มาได้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าเซิร์ฟ test นะครับเนาะก็คือเซิร์ฟ test นะครับและยังเข้าเล่นได้ในอยู่ในปัจจุบันนะครับทุกคนเด้อก็จะประมาณนี้เลยนะครับและพี่จะมาอธิบายนะครับเนาะหลายๆอย่างให้ทุกคนเข้าใจด้วยนะครับเพราะว่าตอนนี้นะครับหลายๆคนยังไม่เข้าใจนะครับและคลิปนี้นะครับก็ถือว่าพี่ขอแจก Robux ก่อนเลยละกันนะครับถ้าคลิปนี้มีคนดู หนึ่งหมื่นเก้าพัน คนดูนะครับก็รับไปเลยในส่วนของ Robux ฟรีๆห้าร้อย Robux นะครับเดี๋ยวพี่ทำการสุ่มคอมเมนต์แจกละกันนะครับทุกคนก็ฝากกันด้วยละกันนะครับเนาะคนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งแชร์ละกันนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะในส่วนของ Robux แบบฟรีๆนะครับก็คือเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ได้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าอันนี้นะครับก็เป็นทางด้านของกิจกรรมของพี่เองนะครับเนาะที่แบบว่าให้ทุกคนได้เล่นให้ทุกคนได้ใช้นะครับทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะถ้าเราอยากเข้าเซิร์ฟ test นะครับเดี๋ยวพี่จะเข้าให้ดูละกันนะครับทุกคนก่อนอื่นนะครับก็ให้เราออกมาก่อนนะครับเนาะสังเกตได้เลยนะครับว่าพี่จะมี bladeball สองอันนะครับก็คือพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าอันนี้นะครับก็เป็น bladeball จริงนะครับสำหรับตัวแรกนะครับส่วนตัวที่สองนะครับก็เป็นทางด้านของ bladeball test นะครับพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าถ้าคนไหนอยากเล่นนะครับเนาะก็ไม่ได้ยากเลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่า ง่ายๆนะครับสามารถเล่นได้ทุกคนเล่นกันได้แบบยกเซิร์ฟเลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าอันนี้นะครับก็เป็นทางด้านของกิจกรรมในส่วนของ bladeball นะครับที่แบบว่าเข้าเซิร์ฟ test ได้ทุกคนนะครับเนาะเพื่อให้ไป test ในส่วนของกิจกรรมต่างๆนะครับหรือว่ากิจกรรมใหม่ๆนะครับที่แบบว่าจะอัปเดตเข้าเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟจริงนะครับเนาะแต่หลายๆคนนะครับเนาะก็แห่ไปเล่นในเซิร์ฟ test กันทั้งหมดเลยนะครับก็เลยแบบว่าทำให้เซิร์ฟ test ตอนนี้นะครับเนาะต้องได้มีการปรับปรุงนะครับก็คือแยกบางส่วนนะครับมาเซิร์ฟจริงนะครับพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าอันนี้ก็เสียใจด้วยละกันนะครับสำหรับคนที่เล่นในเซิร์ฟ test แล้วสลับมาเป็นเซิร์ฟจริงนะครับเนาะก็คืออีกบางกลุ่มนะครับเนาะก็ยังสามารถเข้าเล่นในเซิร์ฟ test ได้อยู่นะครับและถ้าบางกลุ่มที่ยังไม่เคยเข้าเซิร์ฟ test เลยนะครับเนาะสามารถเข้าไปเล่นได้อยู่ในปัจจุบันนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าการเข้าก็โคตรจะง่ายเลยนะครับเนาะก็ให้เราเข้าค้นหานะครับทุกคนก็คือค้นหาเซิร์ฟนะครับเนาะหรือว่าค้นหาชื่อด้านบนนะครับเนาะถ้าเล่นในมือถือนะครับก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะแล้วก็พิมพ์คำว่าง่าย ๆเลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าพิมพ์ตามนี้เลยนะครับตามที่พี่พิมพ์ตอนนี้เลยนะครับก็ T นะครับเนาะ E S นะครับแล้วก็นี่เลยนะครับมันจะขึ้นมาเลยนะครับ T E S นะครับแล้วก็ T I N G นะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ ทุกคนแล้วก็ค้นหาได้เลยนะครับ มันก็จะขึ้นมาเป็นประมาณนี้นะครับ ทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็ขึ้นมาแบบนี้เลยนะครับ ทุกคนพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าอันนี้นะครับก็เป็นทางด้านของเซิร์ฟ test นะครับเนาะที่แบบว่ามันจะขึ้นมาประมาณนี้เลยนะครับ ทุกคนพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าอันนี้นะครับเนาะก็ถือว่าเป็นเซิร์ฟตัวใหม่ล่าสุดเลยนะครับเนาะที่แบบว่าหลายๆคนอยากเล่นนะครับเนาะก็สามารถพิมพ์แล้วก็ค้นหาตามพี่แล้วก็พิมพ์แบบพี่ได้เลยนะครับรับประกันเลยนะครับเนาะว่าเข้ามาเล่นได้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะอันนี้นะครับก็เป็นทางด้านของเซิร์ฟ test นะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าเป็นเซิร์ฟ test ประมาณนี้นะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าเซิร์ฟตัวนี้นะครับสามารถใช้ซื้อของได้นะครับเนาะทุกๆวันเสาร์นะครับหรือว่ามีการอัปเดตใหม่นะครับไม่ใช่ว่าเราอยากซื้อของตอนไหนก็ได้เราอยากทำอะไรตอนไหนก็ได้ไม่ใช่นะครับทุกคนอันนี้นะครับก็เป็นทางด้านของกิจกรรมของเซิร์ฟ test นะครับก็คือถ้าเราอยากเล่นเซิร์ฟ test นะครับเนาะก็คือแบบว่าจะสามารถซื้อของได้เฉพาะวันเสาร์กับวันอาทิตย์นะครับที่แบบว่าก่อนที่จะอัปเดตนะครับเราสามารถซื้อของฟรีๆได้นะครับหรือว่ามีอัปเดตเกมใหม่เข้ามาเราถึงสามารถซื้อได้นะครับแต่ถ้าเป็นวันธรรมดาจันทร์ถึงศุกร์นะครับก็คือเราจะได้เสีย Robux ในการซื้อนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าเราจะได้เสียนะครับเนาะ Robux ในการซื้อนะครับถ้าเราอยากได้ฟรีๆกดเงินได้แบบไม่จำกัดอะไรประมาณนี้นะครับเราก็ต้องได้เข้าเซิร์ฟ test ในวันเสาร์กับวันอาทิตย์นะครับหรือว่าจะมีการอัปเดตใหม่ๆนะครับทุกคนหวังว่าจะเข้าใจนะครับเนาะเมื่อเราเข้ามาแล้วนะครับเนาะเราก็จะเป็นประมาณนี้นะครับส่วนพี่ยังเล่นได้ปกติอยู่นะครับบางคนก็คือ จะแบบว่าเข้าไปในเซิร์ฟจริงเลยนะครับ อันนี้ก็เสียใจด้วยละกันนะครับ เพราะว่าคุณไม่ใช่คนที่ถูกเลือกนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ ทุกคนพี่เขาบอกเลยนะครับว่าเซิร์ฟ test นะครับเข้ามาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเนาะก็ยังมีเหมือนเดิมนะครับและพี่เขาบอกเลยนะครับว่าเซิร์ฟ test นะครับก็เล่นสนุกเหมือนกันนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับแถมมีเงินนะครับเนาะแล้วก็มีของต่างๆนะครับให้เราได้ช็อปให้เราได้ใช้เยอะแยะมากมายนะครับ ทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ ทุกคนพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าอันนี้นะครับก็เป็นทางด้านของกิจกรรมในเซิร์ฟ test นะครับก็คือหนึ่งเลยนะครับเราจะซื้อของไม่เสียตังค์สักบาทนะครับแล้วก็สองเลยนะครับเนาะก็คือเราจะสามารถทำอะไรก็ได้ในเซิร์ฟ test นะครับไม่ว่าจะเป็นการใช้เงินแบบไม่จำกัดนะครับใช้ Robux แบบไม่จำกัดนะครับแล้วก็ได้ test ของใหม่ๆได้ up skill ให้เต็ม max อะไรประมาณนี้นะครับได้ test skill ใหม่ๆเยอะแยะมากมายนะครับที่แบบว่าเราสามารถทำได้ทุกอย่างนะครับก็เหมือนแอดมินเลยนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับและพี่ขอบอกเลยนะครับว่าคนในเซิร์ฟ test นะครับก็ไม่ใช่ย่อยๆเหมือนกันนะครับเนาะก็คือแบบว่าคนในเซิร์ฟ test นะครับก็มีของครบเหมือนกับเรานะครับเนาะไม่ใช่ว่ามีแต่เรานะครับที่มีของครบนะครับก็คือคนในเซิร์ฟ test นะครับก็มีของครบเหมือนกับเราทั้งหมดเหมือนกันนะครับทุกคนเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากเข้านะครับเนาะมาเล่นในเซิร์ฟ test นะครับก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่าเซิร์ฟ test นะครับเนาะก็มีประมาณนี้นะครับเนาะและที่สำคัญนะครับก็คือเล่นสนุกด้วยนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะสนุกเพราะอะไรนะครับเพราะว่าเซิร์ฟ test นะครับเนาะก็คือสนุกตรงที่ว่าเราสามารถใช้ skill ได้เต็ม max นะครับใช้ประสิทธิภาพเกมได้เต็ม max นะครับก็จะประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็ได้ต่อสู้นะครับเนาะได้เล่นกิจกรรมใหม่ๆ หรือว่าได้เล่นอะไรต่างๆนะครับหรือว่าของใหม่ๆนะครับที่แบบว่าอัปเดตเข้ามานะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับ ทุกคนพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่าเซิร์ฟ test นะครับก็มีผลดีและผลเสียนะครับส่วนผลเสียนะครับเนาะก็คือแบบว่ามันจะชอบกระตุกนะครับเนาะสำหรับเซิร์ฟ test นะครับไม่รู้เป็นไรนะครับก็คือเซิร์ฟ test นะครับเนาะส่วนมากจะกระตุกนะครับอันนี้ก็เป็นข้อเสียเลยนะครับพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าถ้าคนไหนนะครับเน็ตไม่แรงเน็ตไม่ดีนะครับก็ถือว่าเล่นไม่ได้แน่นอนนะครับเนาะสำหรับเซิร์ฟ test นะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าเซิร์ฟ test นะครับก็มีข้อดีหลายอย่างแล้วก็ข้อเสียหลายอย่างนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ ทุกคนพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าอันนี้นะครับก็เป็นทางด้านของเซิร์ฟ test นะครับเนาะที่แบบว่าหลายๆคนนะครับเนาะก็คือแบบว่าอยากเข้ามาเล่นกันนะครับ วันนี้ก็สอนแบบละเอียดแล้วนะครับเนาะในการเข้าเซิร์ฟ test นะครับทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะการเข้าเซิร์ฟ test นะครับก็เป็นแบบนี้นะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าอันนี้นะครับเนาะก็จะเป็นทางด้านของการเข้าเซิร์ฟ test นะครับหรือว่าพูดง่ายๆก็คือเซิร์ฟทดลองนะครับที่แบบว่าเอาไว้ลองเกมเอาไว้ลองเล่นก่อนที่จะเข้าเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟจริงนะครับเนาะแต่ปัจจุบันนะครับก็คือพี่ขอบอกเลยนะครับว่าถ้าคนไหนไม่เล่นตอนนี้นะครับ จี เอ็ม จะได้ลบออกแล้วนะครับจะเหลือแค่เซิร์ฟจริงแล้วนะครับทุกคนในปัจจุบันนะครับก็เตรียมตัวแล้วกันนะครับถ้าคนไหนเล่นในเซิร์ฟ test นะครับเนาะก็ถือว่า เตรียมตัวนะครับเนาะไม่ได้เล่นอีกต่อไปแล้วนะครับ เพราะว่า จี เอ็ม จะมีการลบออกนะครับเนาะและจะเหลือแค่ในเซิร์ฟจริงนะครับ การอัปเดตข่าวสารต่างๆนะครับ ก็จะมีแค่ในเซิร์ฟจริงหรือว่าใน Twitter เท่านั้นนะครับ ก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็ถือว่าคลิปนี้นะครับก็จบไปเพียงเท่านี้ละกันนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากรู้อะไรอีกนะครับเนาะเข้าไปแล้วมีปัญหาอะไรให้คอมเมนต์มาได้เลยนะครับ เดี๋ยวพี่จะช่วยแก้ปัญหาละกันนะครับ ทุกคนเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็ถือว่าคลิปนี้นะครับก็จบไปเพียงเท่านี้ละกันนะครับสำหรับพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าดูคลิปจบแล้วนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์คนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งแชร์ด้วยละกันนะครับ แล้วก็พี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าเข้ามาแล้วยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์นะครับ อันนี้สำคัญเลยนะครับ ถ้ากดไลค์กดแชร์แล้วนะครับ หรือว่าอยากสนับสนุนนะครับ ถ้าอยากสนับสนุนจริงๆนะครับ เพียงแต่ทุกคนเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์นะครับ เพียงเท่านี้ก็เป็นการสนับสนุนแบบเต็มที่แล้วนะครับ ก็ฝากกันด้วยละกันนะครับเนาะคนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งแชร์ละกันนะครับ ทุกคนสำหรับวันนี้พี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้ละกันนะครับไว้เจอใหม่คลิปหน้าละกันนะครับ ทุกคนบ๊ายบาย